สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Sevenshop นะครับ วันนี้มาแนะนำอะแดปเตอร์กันอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์รุ่นใหม่นะครับ จากแบรนด์นี้นะครับของ ZMI นะครับ ซึ่งก็เป็นยี่ห้อที่ ดังกันอยู่ในท้องตลาดปัจจุบันนี้นะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์แบบ Type C สอง พอร์ตนะครับ ความแรงคือ สามสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เป็น gallium nitride นะครับ หรือเป็น GaN นะครับ generation ที่ สาม แล้วนะครับ เขาเรียก GaN สาม แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ มีชื่อรุ่นว่า ZMI นะครับ รหัสคือ เอช เอ นะครับ เจ็ดสองหก นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ก็หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีดำๆนะครับ มีรูปอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะเขียนบอกว่า สามสิบห้า วัตต์ max นะครับ คือจ่ายไฟได้สูงสุดที่ สามสิบห้า วัตต์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์เขานะ นี่ก็เป็นรูปตัวอะแดปเตอร์ นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ZMI GaN สาม Charger สามสิบห้า วัตต์นะครับ สอง สี่ ก็คือ อ่า Type C สอง ช่องนะฮะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะ ซึ่งก็ อ่านไม่ออกนะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมาเลยนะครับ เรามาดูส่วนที่เราพอจะแจ้งได้ดีกว่านะครับ ก็เป็นสเปคคร่าวๆของทางอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ว่ามันมีดียังไงนะครับ อันดับแรกเลยก็ model name ก็คือ เอช เอ เจ็ดสองหก นะครับ เป็นแบบ Type C สอง พอร์ตนะครับ อะแดปเตอร์ไม่มี ยู เอส บี A นะครับ สำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็คือ Type C อย่างเดียวนะครับ อ่า Input นะครับ ก็เป็นแบบอ่าเป็นแบบ switching แล้วนะครับ คือใช้งานได้ทั่วโลกนะครับ รองรับไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของอะแดปเตอร์นะ ปัจจุบันนี้นะ มันเป็นระบบนี้หมดแล้วนะครับ คืออ่าใช้งานได้ทั่วโลกไม่ต้องมาเลือกแล้วนะครับ ว่าที่ไหนไฟเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ลักษณะรูปแบบการจ่ายไฟก็ถือว่าค่อนข้าง แรงทีเดียวนะครับ โดยที่ถ้าเราใช้งาน Single Port นะครับ ใช้พอร์ตไหนก็ได้นะครับ มันไม่มี สำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มันเป็น สอง ช่องแบบ Type C นะครับ แต่ สอง ช่องเนี่ยมันจ่ายไฟได้แรงเท่ากัน โดยที่ ยังไงก็ตามจ่ายไม่เกิน สามสิบห้า วัตต์นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ช่องเดียวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ได้นะครับ ก็จะสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ สิบเอ็ด โวลต์ สาม แอมป์ สิบสอง โวลต์เนี่ย สองจุดเก้า แอมป์เลยนะครับ สิบห้า โวลต์ สองจุดสามสาม แอมป์ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แอมป์ ซึ่งก็คือ สามสิบห้า วัตต์นั่นเอง ซึ่งไอความแรงระดับนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไปในพวกอะแดปเตอร์แรงๆ หลายๆรุ่นนะ คือ มันจะมีโทรศัพท์อยู่ไม่กี่รุ่นแหละที่มันรองรับความแรงขนาดนี้นะครับ โดยมากโทรศัพท์ที่เราใช้งานกันเนี่ย เราจะใช้ไฟอยู่ไม่เกินประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัตต์หรอกนะฮะ ประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ด้วยความที่มันมี สอง ช่องนะครับ ก็เผื่อไว้ สามสิบห้า วัตต์ คือในกรณีที่เราชาร์จทั้ง สอง ช่องนะครับ มันก็ยังจะเร็วอยู่นะฮะ ก็ถ้าช่องเดียวเนี่ยจะจ่ายไฟได้ตามนี้ ส่วนพอเราใช้สองช่องนะครับคู่กันเนี่ยมันก็จะเฉลี่ยไฟโดยที่ยังไงก็ตามมันจะไม่จ่ายเกิน สามสิบห้า วัตต์นะครับ ก็คือแบ่งๆกันไป คือช่องแรกอาจจะใช้ ยี่สิบ ช่องสองก็ใช้ได้อีกสิบห้า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ระบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาดูที่รูปร่างหน้าตาตัวอะแดปเตอร์กันอ้อดูจากอุปกรณ์ในกล่องก่อนแกะมาไม่มีอะไรมีอะแดปเตอร์หนึ่งอัน แล้วก็คู่มือแค่นี้นะฮะ ดูที่ตัวอะแดปเตอร์ ตัวอะแดปเตอร์ก็เป็นอะแดปเตอร์ สามสิบห้า วัตต์ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักรู้สึกได้ว่ามันแน่นๆนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยรู้เลยว่าข้างในมันแบบมันก็อัดแน่นไปแล้วนะครับ คือไม่โปร่ง นะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของอะแดปเตอร์แบบแกนนะ คือ อ่าเขาจะทำให้ทุกอย่างมันเล็กๆๆๆนะครับ เพราะตัวตัวเทคโนโลยีแกลเลียมไนไตรด์เนี่ยมันออกแบบให้มันระบายความร้อนได้ดีนะครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องเผื่อพื้นที่ภายในไว้เยอะ ตัวอะแดปเตอร์มันก็จะมีขนาดเล็กลงในขณะที่กำลังไฟแรงขึ้นนะครับ อย่างตัวนี้ สามสิบห้า วัตต์ก็ถือว่าเล็กทีเดียวนะครับ คืออยู่ในฝ่ามืออันเท่านี้นะครับ ความหนาก็ประมาณนี้นะครับ เท่านี้เองนะ น่าจะเท่าอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์สมัยก่อนนะ ผมว่านะ แต่ก่อนอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์เนี่ยก็ตัวเท่านี้ นะฮะ ก็ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มีเขียน สามสิบห้า วัตต์ไว้เป็นการเสาะร่องลงไปนะครับ ทำเป็นตัวหนังสือแบบเงาๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างสองด้าน ด้านหลังเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ด้านบนก็ เป็นช่องชาร์จแบบ Type C สองช่อง ไม่ได้ระบุตำแหน่งช่องว่าไหนช่องหนึ่งช่องสองนะครับ คือสองช่องเนี่ยทำงานได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ คือถ้าต้องการถ้าเราเสียบช่องเดียวมันก็จะทำงานได้สูงสุดที่ สามสิบห้า วัตต์ ถ้าเราเสียบสองช่องมันก็จะแบ่งกันนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็เป็นมาตรฐานต่างๆของตัวแบรนด์เขาอะนะ ก็แล้วก็จะมีสเปค output อะไรเหมือนที่ด้านหลังกล่องนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะอ่านยากกว่ามันเล็กนะฮะ แล้วก็มี มาตรฐานต่างๆนะครับ ขาเป็นแบบ ยู เอส Type นะครับ แบบพักได้พับได้นะครับ โทษที นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Travel Adapter นะครับ คือสามารถพกไปพกมาได้นะครับ ไอ้ขานี่ก็ดูแบบแข็งแรงดีนะครับ เนี่ยดูเสียงได้เลยปุ๊บ เนี่ยนะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ สปริงที่เขาใส่มาถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับ ZMI GaN สาม สามสิบห้า วัตต์ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ ในส่วนของรูปร่างหน้าตาภายนอกแล้วก็สเปคก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จให้ดู ซึ่งมันก็คงไม่มีอะไรมากหรอก แต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้ดูเฉยๆนะครับ โดยที่ อุปกรณ์ก็ยังเป็นเซตเดิมนะครับ มิเตอร์ตัวเดิมนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็เครื่องเดิมนะ เป็น iPhone สิบสาม Pro Max วันนี้แบตเหลืออยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เช่นเคยนะ เข้าใจว่าน่าจะได้ประมาณ อ่า ยี่สิบ กว่าวัตต์แหละนะครับ ความแรงในการชาร์จ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อันดับแรกผมเสียบเข้าไปก่อน แล้วก็เปิดไฟ ตัวอะแดปเตอร์หลังจากที่เราเปิดไฟแล้วก็เหมือนอะแดปเตอร์แบบติดเครื่องนะ สไตล์ ZMI นะครับ จะไม่มีไฟแสดงสถานะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยนะครับ ทั้งตัวนะครับ ไม่มีไฟอะไรใดๆทั้งสิ้น คือเปิดหรือปิดเราจะไม่รู้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปสักช่องหนึ่งอ่าติดขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาไปเสียบกับโทรศัพท์นะฮะ อ่าติดแล้วนะครับ ชาร์จแล้วดึง อ่าทีนี้เรามารออ่านค่ากัน นะครับ อ่าสลับไปเป็นแบบ พี ดี แล้วนะครับก็ทำงานด้วยความแรงเก้าโวลต์แล้ว นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูค่าแอมป์กันคร่าวๆว่าจะขึ้นถึงเท่าไหร่ผมว่าน่าจะได้ประมาณยี่สิบกว่าวัตต์แหละ ยังคงขึ้นต่อเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอเป็นคลิปอุ้ยโทษเป็นคลิปเทคเดียวไปเลยนะครับเรามาดูค่ากัน ว่าจ่ายได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับค่ายังขึ้นอยู่นะฮะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดแปดสาม แปดเจ็ด นะครับ แปดหก แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง ตอนนี้ค่าที่อ่านได้คือ สิบเก้า ยี่สิบ วัตต์แล้วนะครับ อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดหก ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการชาร์จ iPhone ที่มีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ไฟที่ ยี่สิบเอ็ด วัตต์ ซึ่งก็ทะลุ ยี่สิบ วัตต์ค่ามาตรฐานไปเรียบร้อยแล้วนะครับเท่ากับว่าถ้าแบตมันต่ำกว่านี้นะครับก็น่าจะสามารถอ่าตัวนี้ก็จะชาร์จได้เร็วสุดเท่าที่มันจะไปได้เลยคือประมาณเท่าที่เราเคยลองกันนะก็ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับก็คือประมาณ เก้า โวลต์แล้วก็อ่าประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด แอมป์นะครับก็น่าจะขึ้นได้แน่นอนแต่อันเนี้ยแบตมันมีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับมันก็เลยใช้กำลังไฟเท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมขอดึงออกก่อน ฟึบ อุ้ย ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกอะแดปเตอร์นะซึ่งแน่นอนแหละไอ้แบรนด์นี้คงไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วนะครับมันเป็นแบรนด์ที่เขาทำตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ค่อนข้างมีอัตราการเติบโตที่ดีนะครับสินค้าเขาก็ทำมาค่อนข้างมีคุณภาพนะแล้วก็ วัสดุอะไรทำที่ใช้ผลิตเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับก็เรามีหลายรุ่นนะครับมีตัวนี้มีตัว ยี่สิบ วัตต์ก็มีนะครับตัวเล็กเดี๋ยวไว้ทยอยผมก็ทยอยมาลงให้นะแล้วก็มีแบบที่เป็น ยู เอส บี เอ Quick Charge สามจุดศูนย์ ด้วยพวก Single Port อ่ะเขาทำมาหมดเลยนะครับเรามีจำหน่ายทุกรุ่นนะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee ผมลงสินค้าไว้หมดแล้วนะสามารถเข้าไปเลือกดูได้นะครับมีสินค้าเยอะแยะลองเข้าไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ